เห็นแววตาเธอเปลี่ยนไม่เคยคุ้นเลย
สวัสดีครับ ชาว FPSthailand ดอท คอม ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ Tt eSPORTS ครับผมกับแผ่นรองเมาส์ในรุ่นว่า อ่าในในชื่อรุ่นว่า DRACONEM RGB นะครับผมก็จะเป็น Mousepad เนี่ยนะฮะที่มีฟีเจอร์พิเศษก็คือมีไฟนะครับนี่ฮะลองดูครับ ที่หน้ากล่องเขาครับ จะเขียนว่าเป็น DRACONEM ที่เป็น RGB Illuminate นะครับผมก็คือเป็นตัวที่สามารถแบบว่าโชว์ไฟเนี่ยนะฮะเป็นแบบ RGB เลยนะครับรอบๆนะรอบๆ แล้วก็ easy to operate ก็คือนั่นแหละฮะใช้งานง่ายเพราะว่าเสียบ ยู เอส บี ตัวเดียวก็จะมีไฟเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็มี Optimize Tracking Surface ตัวนี้นี่คือหมายความว่าเขาจัดอ่าเขาเรียกว่าวิเคราะห์แล้วก็จัดทำในในส่วนของผิวสัมผัสมานะครับผมว่าอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ non slip rubber base ก็คือด้านใต้เนี่ยจะเป็นแบบว่า เป็นการที่ทำให้ทำมาให้เป็นแบบเป็นยางอะนะฮะแล้วก็ยึดยึดกับขอบโต๊ะได้ดีนะฮะยึดยึดกับพื้นที่ บนหน้าโต๊ะนะครับ อันนี้คือด้านหลังครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นการอธิบายเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีบอกว่า มีสาย ยู เอส บี นะนี่ครับเป็น Gold Plate ด้วยนะครับผม นี่ฮะแล้วก็มี on the fly customize color ก็คือว่าสามารถปรับตัวสีได้ที่ ตัวแพดเลยนะครับ นี่ฮะจุดที่เอาไว้ปรับนะฮะ two button control อยู่ด้านจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับประมาณนี้สำหรับกล่องแพ็กเกจเขานะครับ ป๊าบขึ้นมาฮะนี่ ให้ดูด้านหลังกันเลยเพราะว่ามันเห็นมันเห็นไฟนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็คือด้านใต้เนาะ ด้านหลังที่บอกว่าเป็น rubber base เนี่ยนะฮะก็คือพอวางกับพื้นปุ๊บเนี่ยหนึบเลยครับไม่ว่าจะเป็นพื้นแบบพื้นไม้พื้นโต๊ะพื้นปูนอะไรอย่างงี้แล้วแต่ว่าโต๊ะเราจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือด้านล่างแล้วก็มี DRACONEM นะฮะ วางปุ๊บ อย่างที่บอกครับ หนึบนะฮะคือวางตอนไหนแต่ว่ายกขึ้นมาก็จะไม่ได้ดูดหรืออะไรไง วางปุ๊บเนี่ยก็จะหนึบติดนะครับเราก็จัดสายให้ดี นะครับอีกหน่อยอาจจะต้องมีบันจี้สองตัว นะบันจี้บันจี้ตัวนี้แล้วก็บันจี้เมาส์นะครับ นี่ฮะ ให้ดูหน้าสัมผัสกันอีกทีหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวจะลองเอา มือลูบ ได้ยินเสียงไหมฮะค่อนข้างดังอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาสัมผัสเลยนะฮะปลายนิ้วผมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแบบมีความสากนิดนึงนะครับผมมีความสากนิดนึง แล้วก็มีโลโก้ Tt eSPORTS ด้านด้านซ้ายล่างก็จะมีไฟทะลุขึ้นมาด้วยนะครับ ในความที่มันผิวสัมผัสสากเนี่ยแต่มันน่าจะไม่สากนะครับเพราะว่าพวกแผ่นแข็งที่เป็นผิวแบบนี้มันแอบสากนิดนึงแต่มันลื่นมากนะครับเวลาเวลาใช้กับเมาส์นะครับตัดขอบงานนี่โคตรดีเลยฮะ คือมันหักมุมลงไปแล้วก็เป็นพลาสติกนะครับตรงขอบ เนี่ย ปุ่มด้านบนก็จะมีปรับเป็นนี่ฮะ on off brightness นะครับผมแล้วก็ RGB mode นะก็จะมีสองแบบ ก็จะปรับไปตามสภาพนะครับสายก็ ยาวพอประมาณฮะเดาว่าน่าจะประมาณเมตรกว่าๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองเอาเมาส์มาลอง โลดแล่นดูนะครับ นี่ครับผมในมือผมก็จะเป็น Ventus R นะครับก็จะเป็นตัวล่าสุดที่ได้มาพร้อมกับตัว DRACONEM ตัวนี้นะครับ พื้นที่ของ DRACONEM เนี่ยถือว่ากว้างพอฮะที่จะเอาไว้เล่นแบบเกมทั่วๆไปเลยก็จะไม่ได้เหมาะกับคนที่ชอบแบบว่าวางแขนวางอะไรลงไปแต่ว่าแก้ได้ด้วยการเอาแผ่นผ้ามาวางก่อนนะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้วางเป็นเป็นจุดสัมผัสนะครับ นี่ประมาณนี้ คนที่ใช้เมาส์มีสายเนี่ยฮะก็จะแอบลำบากนิดนึงนะครับเวลาเราสะบัดเนี่ยจะเห็นได้ว่า เมาส์เนี่ยสายต้องพาดกลางแต่ก็จะแก้ได้อีกจุดหนึ่งอีกเหมือนกันนะด้วยการใช้บันจี้ นะครับก็บันจี้ยกยกลอยไปเลยหรือว่าใช้เมาส์ wireless ไปเลยนะครับเมาส์ไร้สาย นี่ฮะ ถือว่าลื่นนะครับผมสำหรับการสัมผัสกับ feet เมาส์อย่าง Ventus R นี้จะมีสองจุดด้วยกันเป็นสองจุดใหญ่ นี่ฮะ ไหลไปเลย นี่ครับค่อนข้างลื่น อ่าเป็นไงบ้างฮะ โดยรวมนะครับผมของเจ้าอ่า Tt eSPORTS DRACONEM ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบแผ่นแข็งชอบความมีสวยงามนะคือเราอาจจะเห็นด้วยความที่มันสว่างนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเล่นในห้องมืดเนี่ยผมบอกเลยว่าความสวยจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบนะครับสำหรับความสวยงามแบบนี้นะฮะ Tt eSPORTS DRACONEM ก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน Gaming Gear ทั่วไปนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไป